ถ้าคุณช่วยใครสักคนโดยไม่หวังผลตอบแทน คุณคิดว่าชีวิตอาจเปลี่ยนได้ไหม เรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นแบบคาดไม่ถึง หญิงสาวยากจนเดินถือถุงข้าวแกงราคาถูก ลมเย็นพัดฝุ่นริมทางลอยเข้าตา เธอไอเบาๆ กลิ่นน้ำมันรถชื้นแฉะจากท่อระบาย ทำให้ท้องเธอหวิวเหมือนจะเป็นละ ข้างตึกเก่าๆมีชายชรานั่งตัวสั่น ผิวเหี่ยวย่นเสื้อขาดเป็นรู เหรียญไม่กี่บาทในกระป๋องโลหะเย็นเยียบ เสียงกระทบบางเบาเหมือนหัวใจที่กำลังจะ เธอหยิบถุงข้าวแกงออกมา แม้ท้องตนเองยังหิวแสบไส้ แต่เธอยื่นให้ชายชราอย่างไม่ลังเอ ทันใดนั้น ชายแต่งตัวหรูเดินจากรถคันดำเงา แว่นกันแดดสะท้อนภาพเธอในสายตา เขายื่นมือจะดึงถุงอาหารกลับ เสียงทุ้มเย็นชา ของแบบนี้อย่าเปลืองกับคนไร้ค่า คำพูดนั้นบาดลึกเหมือนใบมีดคม หัวใจเธอสั่นเสียงลมหายใจติดขัดในอก ปลายมือเริ่มชาเหมือนโลกรอบตัวหมุนเอื่อ เธอกัดฟัน ก้าวขึ้นขวางหน้า พี่ลุงมีคุณค่าในฐานะมนุษย์ น้ำเสียงสั่นแต่หนักแน่น คนรอบข้างเริ่มมองบางคนหัวเราะเบาๆ เหมือนเธอเป็นตัวตลกท่ามกลางไฟแสงสีเสระ ชายหรูยิ้มมุมปาก แววตาเย็นเฉียบราวใบมีด เธอคิดว่าความดีจะทำให้เธอรวยงั้นเหรอ คำพูดนั้นเหมือนแรงกระแทกกลางอะ แต่เธอสบตาเขาอย่างไม่หลบ แม้หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุ จู่ๆชายชราลุกขึ้น ท่าทางไม่ได้อ่อนแรงอย่างเมื่อครู่ ชั่วพริบตาเสื้อเก่าถูกปลดออก ภายใต้เป็นชุดสุดสะอาดสะอ้าน นาฬิกาที่ข้อมือสะท้อนแสงวาบจ้า ผู้คนเงียบกริบเธอชะงักจนลมหายใจหัก ชายชราเอ่ยเสียงชัด ฉันคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ดวงตาเธอเบิกกว้างโลกหมุนช้า เหมือนเสียงรอบตัวหายไปหมด เขาเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าใจดีปนเข้ม วันนี้ฉันแค่ลองทดสอบน้ำใจ มือของเขาวางบนไหล่เธอเบาๆ ความอุ่นฝ่ามือเหมือนปล่อยไฟฟ้าแล่นผ่านผิว แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยตอบ ชายชราหยิบเอกสารแผ่นหนึ่งออกจากกระเป๋ พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกทั้งดีและหวาดวะ เธอก้มมองกระดาษ หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะหลุดออกมา ชื่อของเธอปรากฏอยู่บนนั้น พร้อมลายเซ็นเตรียมมอบบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอตลอด แต่เสียงฝูงชนก็เริ่มดังขึ้น บางคนผลักร่างเธอจากด้านหลัง สมองมืดวูบเสียงวิ้งในหูดังเป็นจังหวะ มือเธอสั่นจนแทบถือเอกสารไม่อยู่ ขณะชายชราเอื้อมมาจะประคอง แต่เงาร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาแทรก แย่งเอกสารออกจากมือเธออย่างรวดเร็วจนเธอแทบตามไม่ และทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งลงในเสี้ยววินาที มือเธอคว้าอากาศว่างเปล่า เสียงกระดาษถูกฉีกออกราวสายลมกร่อน ผู้คนร้องอื้ออึง ฝุ่นถนนลอยเข้าตาแสบร้อนจนต้องหลับหัก ชายที่แย่งเอกสารหน้าตาขึงเครียด เสื้อสูทสีน้ำเงินเข้ม รองเท้าหนังเสียงกระแทกพื้นดังหัก เขาหันมามองเธอ แววตาคมดุเหมือนสัตว์รอขย่ำเหยื่อ เอกสารนี้ไม่ควรอยู่ในมือเด็กบ้านๆแบบเธอ คำพูดฟาดเหมือนฟ้าผ่ากลางหัด เธอจะพุ่งไปแย่งคืน แต่ขาอ่อนแรงราวไร้น้ำหนัก หัวใจเต้นกระแทกซี่โครง เหงื่อไหลซึมกลางฝ่ามือเยะ ชายชรายื่นมือห้าม น้ำเสียงยังนิ่งแต่แฝงความดุดัน หยุดเดี๋ยวนี้ อากาศรอบตัวเหมือนกดทับ เสียงผู้คนเงียบหุบในพริบ ทุกสายตาจ้องมาที่ทั้งสามคน แรงดันมหาศาลเหมือนกำแพงมืดขวางทุกลมหัก ชายสูทน้ำเงินหัวเราะเบาๆ ท่านคิดจะมอบโครงการพันลบให้เด็กนี่ เสียงเขาแฝงเยาะเย้ย เหมือนคมแก้วบาดรูหู เธอสถาน สมองพร่าไหวเสียงในอกกระซิบว่าเธอไม่เค แต่ดวงตาชายชรากลับมองเธอด้วยความเชื่อมั่น เหมือนเห็นค่าในตัวเธอที่เธอเองยังไม่เคยสอ เธอกลืนน้ำลายฝืดคอ มองชายชราอย่างลังเล ลมหายใจเธอสั้นถี่ ภาพแม่ป่วยติดเตียงผุดขึ้นในหัว บ้านไม้ทรุดโทรมหลังนั้น สายฝนรั่วซึมจากเพดาน เสียงแม่ไอแห้งๆกลางคืน ความจนกดดันจนหายใจไม่ออ เธอกำมือแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อจนรู้สึกแสบ แต่ความเจ็บนั้นกลับทำให้หัวใจเธอชัดเจนคือ ฉันไม่ยอมให้ใครดูถูกคุณลุง เสียงเธอสั่นแต่มีประกาย ชายสูทน้ำเงินชะงักเล็กน้อย แต่รอยยิ้มแสยะก็กลับมา งั้นแสดงให้ฉันเห็นสิว่าเธอคู่ควร เขาฉีกส่วนล่างเอกสารแล้วยื่นท้า เศษกระดาษปลิวเล่นลมราวความหวังถูกฉีกที ชายชราหลุบตา ในแววตานั้นมีทั้งความเศร้าและคาดหวัง เด็กน้อย ทางข้างหน้าไม่ง่าย เธอก้มศีรษะ ถึงยากฉันก็จะสู้ หัวใจเต้นดั่งกลองรัว โลกรอบตัวดูสั่นไหวเหมือนจะพังลงทุกวินา ชายสูทน้ำเงินก้าวเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจเขาชัด กลิ่นน้ำหอมเย็นเฉียบราวน้ำแข็ง แทรกเข้าจมูกจนหนาวลึกถึงกระดูก เขาหยิบซองซึ่งดูเหมือนสัญญาฉบับใหม่ โยนใส่มือเธออย่างแรงจนฝ่ามือเธอชา พิสูจน์ตัวเองภายใน3 วะ น้ำเสียงเหมือนคำพิพากษา ผู้คนแตกฮือรอบข้างกระซิบวิจารณ์ โลกหมุนเร็วราวเธอกำลังยืนบนขอบบางระหว่างฝันงาและฝันร้อ ชายชรายืนมองนิ่ง เธอก้มมองซองในมือ ปลายนิ้วสั่นไหว ความอบอุ่นของถุงข้าวแกงที่เคยมอบให้เขายังจำได้ ความดีธรรมดาที่เกิดเพราะหัวใจ แต่ตอนนี้กลับนำเธอสู่เส้นทางที่อาจพาไปสู่ความสูญเสียมากกว่าที่เคยนึก เธอเงยหน้าขึ้น แสงแดดเฉือนผ่านซอกตึก ส่องต้องใบหน้าเธอเหมือนประกาศจุดเร และทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาด้านหลัง ตามด้วยเสียงหอบหายใจ เธอหันกลับช้า เห็นเด็กผู้ชายผิวมอมแมมจากข้างถนน ในมือเขามีกระดาษแผ่นที่เหลือจากการฉีกเมื่อเช พี่ ผมเก็บไว้ เด็กชายยื่นกระดาษให้เธอยกมือรับ เนื้อกระดาษสักบางส่วนเปื้อนโคลน แต่นั่นคือชิ้นสุดท้ายที่จะเชื่อมต่อโชคชะตา สายตาชายสูทน้ำเงินคมขึ้นอย่างอันตรา รอยยิ้มเขาจางหายเหลือเพียงความเย็นชาอึมครื้อ เธอรู้สึกเหมือนมีเงามืดใหญ่โตปกคลุม ลมหายใจหนักขึ้น ราวเสียงหัวใจของใครบางคนกำลังเตรียมพรากสิ่งสำคัญไปจากชีวิต เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์เย็นเยียบ เด็กชายยังยืนอยู่ข้างเธอ ดวงตาใสแต่สั่นระริก เหมือนรู้ว่ากำลังเผชิญสิ่งที่ใหญ่เกินตัว มือเธอที่ถือกระดาษสั่นน้อยๆ ปลายนิ้วเย็นเหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง เสียงหัวใจดังตุบในอก ช้าหนักเต็มแรงกดดัน โลกเหมือนหดเหลือเพียงเธอชายชราชายสูทน้ำเงินและเด็กน้อยตรงหน้า ชายสูทน้ำเงินย่างสามขุมเข้ามา รองเท้าหนังลากครูดพื้นเป็นเสียงเสียด เหมือนมีคมเหล็กข่วนเข้าในสติ คืนมันมา เสียงเขาเรียบแต่กดลึกเหมือนหินถ่วงน้ำ เธอกอดกระดาษไว้แน่น เด็กน้อยขยับมายืนบังหน้าเธอทั้งที่ตัวเล็กกว่า แผ่นหลังบางๆของเขาสั่นน้อยๆ แต่ในแววตากลับมีแสงของความดื้อดึงไร้ความกลัว ผู้คนรอบข้างส่งเสียงฮือ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย เล่นเย็นปราศจากความเห็นใจ ทุกสายตาเหมือนตอกเธอให้ตัวเล็กลง แต่ความรู้สึกในอกกลับค่อยๆคุกรุ่น ร้อนแรงเหมือนไฟใต้ผิว ชายชราขยับตัว เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังตึก ดึงความสนใจของทั้งลาน เธอยื่นมือให้คนลำบาก โดยไม่ถามผลตอบแทน เสียงเขาอบอุ่นแต่หนักแน่น นั่นคือสิ่งที่เงินหาซื้อไม่ได้ ชายสูทน้ำเงินหันมองชายชรา ขากรรไกรเกร็งจนเห็นเส้นข้างใบหน้า ท่านใจอ่อนเกินไปคนอย่างเธอใช้ไม่ได้ในธุรกิจ คำพูดสร้างความเงียบหนักอึ้ง เหมือนผ้าดำคลุมทับท้องฟ้า แต่เธอรู้สึกบางอย่างพุ่งขึ้นจากอก แรงและคมเหมือนลมหอก ฉันไม่ได้ต้องการธุรกิจจากความใจดำ คำพูดหลุดออกจากปากก่อนคิด ชายสูทน้ำเงินนิ่งไปชั่วขณะ บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกบีบจนแน่น เด็กชายหันมามองเธอ แววตาเหมือนเห็นฮีโร่ในนิทาน ชายชรายิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทั้งปลอบและผลักให้เธอก้าวต่อ ความกล้าคือก้าวแรกของความเปลี่ยนแปลง เขาหันไปทางชายสูทน้ำเงิน ให้โอกาสเธอพิสูจน์ ชายสูทน้ำเงินหลุบตา เหมือนกำลังคิดหนัก ก่อนเงยหน้าอีกครั้งด้วยแววตาวาววับ ได้ถ้าเธอทำภารกิจสำเร็จใน3 วัน เขาหยุด ก้มลงแตะไหล่เด็กชาย และใช้เด็กนี่เป็นพยาน เสียงรอบข้างดังระงม เธอขยับเข้ารับเด็กชายไว้ใกล้ตัว กลิ่นเหงื่อปนฝุ่นบนเสื้อเก่าของเขา บอกเรื่องราวชีวิตที่ยากยิ่งกว่าเธอหลายเท่า เธอกำกระดาษในมือ รู้สึกถึงมุมแหลมบาดปลายนิ้วนิดๆ เหมือนเตือนให้ไม่ลืมว่าเส้นทางข้างหน้าไม่เรียบง่าย ชายสูทน้ำเงินยื่นแฟ้มบางให้เธอ ด้านในมีแผนที่โรงงานร้างย่านชานเมือง ภาพคนจนทำงานสกปรกเหนื่อยล้า เสียงเหล็กเสียดทานในหัวเธอ เหมือนบอกว่าเบื้องหลังภารกิจนี้มีเงามืดบางอย่างซ่อนอยู่ ไปที่นี่คืนนี้ เขากดคำช้าๆ ถ้าเธอช่วยคนที่ถูกขังอยู่ข้างในออกมาได้ ลมหายใจเธอสะดุด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เด็กชายจับชายเสื้อเธอเบาๆราวขอให้เธอไม่ทิ้งเขาไป เธอพยักหน้า แม้ความกลัวเหมือนหินหนักทับอก แต่ประกายความหวังในตาเด็กชาย ผลักเธอให้ยืนตรงขึ้น ชายชรามองเธอด้วยสายตาชื่นชม แต่ลึกที่สุดในแววตานั้นเหมือนซ่อนอะไรบางอย่าง อดีต คำสัญญา หรือความผิดที่ต้องการการไถ่บาป แสงอาทิตย์ลับตึก เงายาวทอดทับทั้งสี่ราวม่านเปิดสู่ฉากใหม่ เธอก้าวออกจากลาน เด็กชายตามติดไม่ห่าง ลมค่ำเริ่มพัด พาเสียงสุนัขเห่าห่างๆและกลิ่นสนิมจากโรงงานเก่าแทรกเข้าจมูก หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ รู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่คืนที่จะเปลี่ยนโชคชะตา และบางอย่างที่มืดมิดรอเธออยู่ข้างหน้า เหมือนเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวตามหลัง ช้าๆหนักๆ ใกล้ขึ้นทุกวินาที จนเธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่ สะท้อนกับพื้นถนนว่างเปล่ามืดทึบ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเธออยู่ในเงาอย่างเงียบงัน เธอหยุดก้าวหันขวับกลับไป แสงไฟถนนสลัว ส่องให้เห็นเพียงเงายาวทาบบนพื้น ไม่มีใคร แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังในความรู้สึก ชัดเจนราวอยู่ด้านหลังเพียงเอื้อมมือถึง เด็กชายเกาะแขนเธอแน่น มือเล็กเย็นเฉียบ ลมหายใจเขาแรงเหมือนกลัวบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอก้มลงปลอบ แต่สายตายังจ้องความมืดปลายถนน เหมือนความเงียบกำลังจ้องมองกลับ ทิ่มแทงด้วยสายตาที่มองไม่เห็น เธอสูดลมหายใจ ก้าวต่อ เสียงรองเท้าขยี้กรวดใต้ฝ่าเท้า ทำให้ลมหัวใจเต้นถี่ โรงงานร้างตั้งตระหง่านไกลออกไป เหมือนสัตว์ใหญ่สีดำซ่อนเขี้ยวในเงารา กลิ่นเหล็กขึ้นสนิม ปนกลิ่นน้ำขังเหม็นอับโชยมาแต่ไกล ลมพัดม่านพลาสติกหน้าประตูให้ไหววับ เสียงดังฟึบคล้ายมีใครผลักผ่าน แต่ในความจริงไม่มีสักเงาให้จับต้องได้ ภายในโรงงานมืด มีเพียงไฟฉายจากโทรศัพท์ของเธอคอยนำทาง แสงสว่างเล็กๆส่องผนังลอกลาย พื้นเต็มไปด้วยเศษกระจกและสายไฟเก่าขดพัน ทุกก้าวให้เสียงก้องในความว่างเปล่า ราวก้าวลงในท้องสัตว์ยักษ์ย้ายที่กำลังจ้องกลืนเอ เด็กชายกระซิบ พี่มีเสียง เธอหยุดหายใจเพื่อฟัง ได้ยินเสียงโซ่เสียดกันเบาๆ ห่างออกไปในความมืด เหมือนคนถูกล่าม เหมือนความหวังถูกผูกมัดให้ดิ้นไม่พอ เธอก้าวตามเสียงนั้น หัวใจสั่นแรงจนเหมือนจะทะลุผิว เสียงโซ่ชัดขึ้น ตามด้วยเสียงหายใจขาดหัว เหมือนคนเจ็บหนัก เด็กชายหลบหลังเธอ แต่แม้จะกลัวเขายังไม่ปล่อยมือจากชายเสื้อเธอสักครา แสงไฟฉายส่องไปเจอประตูเหล็กขึ้นสนิม มีตัวหนังสือซีดๆเขียนว่าห้องควบคุม ที่ประตูมีแม่กุญแจเก่า เขย่าทีเดียวก็แทบหลุด เหมือนคนจงใจให้เข้ามาได้ง่ายผิดปก เธอผลักประตู เสียงเหล็กครางยาวเหมือนคำเตือน ในห้องมืดสนิท ทันใดนั้นไฟบนเพดานกระพริบติดขึ้น แสงเหลืองซีดเผยให้เห็นคนตัวผอมในมุมห้อง มือถูกล่ามด้วยโซ่ ผมยุ่งพันกัน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาขุ่นหมองแต่ยังมีแสงแห่งการรอคอยมอดไม่ดับ ช่วยด้วย เสียงแหบพร่าเหมือนผ่านความทรมานมานาน เธอรีบเข้าใกล้ แต่เด็กชายดึงแขนเธอเบาๆราวเตือน เธอหันมามองหน้าเขา ในดวงตาเด็กกลับเห็นแววหวาดระแวงไม่ปกตอ เขาไม่ใช่คนธรรมดา เด็กกระซิบ น้ำเสียงสั่นเหมือนเจอสิ่งที่ไม่ควรรู้ เธอชะงัก สายตาหันกลับไปยังชายถูกล่าม ตอนนี้เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยรอยยิ้มบางๆที่ไม่เข้ากับสภาพเลยแม้แต่น้อย รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นฟันเกือบทั้งแถว ไม่เหมือนคนเจ็บ เหมือนคนที่รอช่วงเวลานี้มานา ไฟกระพริบอีกครั้ง แสงกระพริบรัวจนเห็นร่างเขาเคลื่อน ทั้งที่โซ่ยังล่ามอยู่ เธอถอยหลังสองก้าวโดยไม่รู้ตัว เด็กชายแนบชิดหลังเธอ มือเขาสั่นแรงขึ้น ลมหายใจทั้งคู่เริ่มไม่เป็นจังหวะ ชายถูกล่ามเอ่ยเสียงแผ่ว แต่แหลมและเย็นเหมือนกระจกขีดกระดา พวกเธอถูกเลือกมาแล้ว คำพูดนั้นทำลมในห้องหนักขึ้น เหมือนประตูทุกบานปิดลงพร้อมกัน โลกแคบลงเหลือเพียงห้องเล็กๆแสงไฟสั่นไหว เงาบนพื้นยาวผิดธรรมชาติ เหมือนเงาของคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ กระดาษในมือเธอสั่นแรง ข้อความบนมุมเริ่มอ่านออก เป็นลายมือชายสูทน้ำเงิน ผู้ถูกขังอย่าเชื่อ แต่ยังอ่านไม่ทันจบ เสียงโซ่ขาดสะบั้นดังฉาด ชายที่ถูกล่ามยืนขึ้นเต็มความสูง ร่างสูงกว่าที่เห็นตอนแรก เธอรู้สึกเหมือนกำลังมองเงาที่มีชีวิต ลมหายใจเธอค้าง เด็กชายจิกหลังเสื้อเธอแน่นจนอุ่น เสียงฝีเท้าชายร่างสูงเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าวหนักช้า คล้ายสัตว์นักล่าที่พอใจเหยื่อไม่หลบหนี และก่อนที่เธอจะทันขยับหนี ไฟทั้งโรงงานก็ดับวูบ ความมืดสนิทกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหายใจสามคน สลับกับเสียงฝีเท้าอีกคู่ ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนในความมืด ใกล้แค่ไหน หรือกำลังเอื้อมมือมาจับไหล่เธออยู่ในความเงียบอันหนาแน่นนี้ ความมืดรอบตัวหนาทึบจนเหมือนอากาศจมหาย เธอสูดลมหายใจลึก ไฟฉายจากโทรศัพท์ในมือถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง แสงอ่อนสั่นไหวเพราะนิ้วเธอสั่น ในกรอบแสงเล็กๆนั้น ชายร่างสูงที่เคยถูกล่ามหายไป เธอหันมองรอบตัว มีเพียงโซ่ขาดบนพื้นเย็น เหล็กเย็นเฉียบสะท้อนแสงเล็กๆ เด็กชายข้างกายยังจับมือเธอไว้แน่น พี่ เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงเขาสั่นแต่ชัดเจนพอให้เธอตัดสินใจ เธอคว้าเอกสารกับแผนที่ แล้วรีบพาเด็กชายวิ่งออกจากห้อง ประตูเหล็กเปิดอ้าเหมือนกำลังรอ เธอหันกลับไปหนึ่งครั้งสุดท้าย ในเงามืดปลายห้อง เธอเหมือนเห็นร่างชายร่างสูงยืนอยู่เงียบๆ ไม่ขยับ เพียงมองตามเธอด้วยดวงตาวาวในความมืด แต่พริบตาที่เธอเงยหน้าอีกครั้ง เขาก็หายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ทั้งคู่พุ่งออกจากโรงงาน ลมกลางคืนปะทะหน้าแรง กลิ่นสนิมและฝุ่นถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แสงไฟถนนทำให้โลกกลับมามีสีอีกครั้ง เธอหอบหายใจหนัก แต่ในอกกลับรู้สึกโล่งเหมือนแบกภูเขาแล้วเพิ่งปล่อยลง ทันทีที่เธอกลับสู่ลานนั้น ชายชรากับชายสูทน้ำเงินยืนรออยู่ ราวกับรู้ผลตั้งแต่แรก ชายสูทน้ำเงินยิ้มบาง เธอไม่หนี น้ำเสียงครั้งนี้ไม่มีการเยาะ มีเพียงยอมรับและทึ่งเงียบๆชายชราเดินเข้ามา วางมืออุ่นบนไหล่เธอ ความกล้าของเธอ ได้ผ่านบททดสอบครั้งสุดท้าย เขายื่นซองเอกสารใหม่ให้เธอ หนากว่าเดิม ผนึกด้วยตราบริษัทของเขา เปิดดูสิ เธอเปิดมันด้วยมือสั่น ข้างในคือ เอกสารโอนสิทธิ์บ้านหลังใหม่ ทุนการศึกษาของเด็กชาย และสัญญาร่วมงานตำแหน่งสำคัญในบริษัท ดวงตาเธอร้อนเผา น้ำตาเอ่อเหมือนฝนแรกหลังฤดูแล้ง เด็กชายมองเอกสารในมือเธอ รอยยิ้มกว้างเปื้อนใบหน้าที่เคยหม่น เธอก้มลงลูบหัวเขา ต่อไป เราจะไม่ลำบากอีกแล้ว ชายชราพยักหน้า รอยยิ้มอบอุ่นกว่าครั้งใด น้ำใจเล็กๆของเธอเปลี่ยนชีวิตคนมากกว่าที่คิด ลมอ่อนพัด ใบไม้ร่วงปลิวตาม ท้องฟ้าค่ำคืนเปิดกว้าง เสียงเมืองดังแผ่ว แต่หัวใจเธอกลับเต้นอย่างสงบ เหมือนชีวิตเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ เธอหันไปขอบคุณ แต่ชายสูทน้ำเงินกลับเดินห่างออก ก่อนหายไปในเงามืดของถนน เหมือนคนที่ทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทิ้งไว้แต่คำถามเบาๆในใจเธอ เกี่ยวกับชายร่างสูงในโรงงาน ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใคร แต่คืนนี้ ไม่มีความกลัวเหลือเพียงความหวัง เธอและเด็กชายเดินออกจากลานด้วยรอยยิ้ม มือเล็กๆในมือเธออุ่นและมั่นคง ตอนเช้าของวันใหม่ พระอาทิตย์ส่องแสง บนบ้านหลังใหม่ที่เธอได้รับ ชีวิตที่เคยมืดมิดเหมือนโรงงานร้าง กลายเป็นเส้นทางที่มีแสงนำทาง เพราะบางครั้ง ความดีเล็กๆเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ ของใครบางคน และของเธอเองตลอดกาล